สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า คุณประกรณ์ วันนี้พวกเรามาเดินในสวนใหญ่ เสียเงินเข้ามาจากคนละสองกิโลห้าสิบ
สวนวังจันทร์
ครับผมอาณาจักรจ้าอาณาจักรก็มาปะ จะพาอาณาจักรเข้ามาเล่นสวนปกติอันสวนนี่
ดอกไม้มันออกดอกล้นไปแล้ว
สวนนี่เขาฟรีเนาะปกติเนาะ มามื้อนี้เสียเงินจ้ะ <laughs> มันเริ่มเปิดเสียเงิน
มันมันเริ่มเปิดให้ใจเงิน มันออกดอกไม้เบิดละตะกี้ดอกไม้
สวนอันนี้จะเป็นสวนดอกไม้ นานาเดือนสามเนาะ เดือนสามเดือนสี่ดอกไม้ก็จะงามงามจ้ะ สามเดือนสี่อันนี้เฮามาหนาฮ้อน มันก็เลยบ่มีดอกไม้ดอกไหลจ้ะ
ดอกไม้ล้นไปละเหลือแต่ใบ
แต่ว่าอาณาจักรเราอยากมาเล่น
เด็กท้องเด็ก
เบิ่งเขาจะพ่อนกยุงบ่จ้ะนกยุงสวยงามขนาดเลย
ตะกี้เขามาถ่ายมีแต่ดอกไม้
อาณาจักรไปก่อนละพุ่น อาณาจักรไปแล้วเบิ่งดอกไม้ต้นไม้มีแต่ต้น ใหญ่ๆงามๆร่มรื่นดีขนาดจ้ะ สวนดอกไม้สวนอยู่นี่จะเป็นดอกไม้ทางญี่ปุ่นเนาะส่วนมากเนาะ
เออ
ดอกไม้ญี่ปุ่นที่
เพราะว่าญี่ปุ่นกับเมืองหนาวคือกันเด้ดอกไม้
ที่เพิ่นเอามาปลูกกันหลายอยู่นี่ จะเป็นดอกงามงาม อาณาจักร คนหลายจ้ะสวนนี่คนหลาย เข้าฟรีคนก็หลายเสียเงินคนยังหลายอีกอยู่ มาไปเบิ่งอาณาจักรจะได้เล่นอย่างจ้ามือนี้
เด็กน้อยมันมาเป็นกลุ่ม
มาก็จะสวยแน่ละครูเด้พามาที่ว่าพักร้อนนั่นเด้
แม่นบ่
เออมาพักร้อนเด้ อาณาจักรไป เด็กก็จะเยอะเพราะว่าที่พ่อแม่ไปถวายโอ้ยเฮ็ดงานน่ะจ้ะแล้วเขาเอามาฝากพิเศษน่ะ อืม มีรับจ้างกัน เซาจักรยาน จักรยานหรือสี่ล้อเขาห้องนี่สามล้อสี่ล้อนี่ล่ะจ้ะ ปั่นเล่น <laughs> ปั่นอ้อมสวนสามล้อหรือสี่ล้อนี่ละ เนี่ยอาณาจักรถูกใจ เอาปลามาทางพี่ปลามาตะไคร่ดำพี่ อืมปลาปลายืนเฝ้า คนหลายหลายจ้ะขนาดจ่ายเงินเขาคนยังหลายป่านนี้ มีของให้เล่นหลายอย่างเด็กน้อยเลือกเอา จับดีๆอืมอาณาจักรเราบ่เห็นกล้องเรามองหากล้อง ไปหรือลงก่อนหรือลง เออกลับมามาลงตรงเสาเดเขามีเสาให้ลง ถ่ายยากจะจะถ่ายเป็นตอนเป็นตอนเพราะคนหลายค่ะ คนหลาย ของเล่นหลายหลายใหญ่พร้อม แต่กระทายยากจ้ะเด็กน้อยหลายเกิน <laughs> เมื่อกี้มันถ่ายไม่ได้เขาอันนั้น เขาไอ้มีคน
นี่ไม่มีคนอ่ะไปไม่มีคนอ่ะไปนี่
ปะตรงไหนไม่มีคน
นี่นี่นี่
เออ ขึ้นไปเลยครับ ไม่มีคนตรงนี้
ขึ้นข้างไหนก็ได้
อุ้ยชอบขึ้นตรงไหนขึ้นได้เป็นบ้านแบบนี้แหละจ้ะให้เด็กน้อยเล่นดีดี
เมืองไทยน่ะตัดตัดไม่สิเนาะเห็น
เป็นไม้ มาสั่งมาเฮ็ด หลายแบบเลยจ้ะ
ของเล่นเป็นของเล่นเล็กน้อย
เป็นของเล่นเลย อุ้ยไต่มาเลยครับ ไปมาเลยครับอ๋อวิ่งเลยเหรอ <laughs> ไม่มีคนวิ่งเลยเหรอ ไปเลยครับ
แล้วไปลงตัวประกล้องโน้นเลยแล้วเขาให้รออยู่โน้นเลย
ไหนตัวประก้องไหนอีก อ่ามีตัวประก้องอีกเหรอ
ไปไปลงข้างโน้นเลยมัน
มามาลงฝั่งนี้ทีนี้วิ่งทำไม อะต้องอะต้องมามอง อะต้องอะไร อาต
ไปขึ้นเป็นีท่อไหม ตัวกล้องเป็นท่อ
ท่อไหมไปขึ้นตัวประก้องเป็นท่อนั่นไหม
ไป
แป๊บ <laughs> ออกมาแล้ววิดเกิน โอ้ไม่มีใครวอลเล่หรอก มีแต่เราอยู่นี่ ใครจะมาวอลเล่
ที่มันมีคนอย่างเดียว
เอ้ย มีที่ออกกำลังกายให้เยอะแยะ
ป๊าป๊าไม่เอาหรอก
เนอะเอาป้าไปไหน
นู่น
เอาป้าไปหา อยู่
ที่อยู่คนเดียว ไม่อยากอยู่แล้วมาอยากไปกับ
ร้อนเอก <laughs> อาณาจักรทำ เจ็บก็อย่าทำนะ ซัวซัวเหนื่อยนะ
อันนู้นอะไรวะ
ไปเดินดูดิ อุ้ยไปดูดิ มากหลายถือใจคุณประกอบแล้วมักของแบบนี้ <laughs> ป๊าป๊าไปดึงมัดแม่ อ๋อกลับมาเองเหรอ ดึงเอา
Il est trop petit pour
<laughs> กลับมาแล้วค่ะ
Il n'y a plus beaucoup de
แหละอยู่นั่นแหละ อืมเขาเปิดไอ้น้ำขึ้นมา ให้เล่น
มันห้อนแล้ว
<laughs> เด็กน้อยฮ้อนไปเล่นไอ้น้ำ
โอ้ยเปียกหมดแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็แห้ง ป๊าป๊าครับหัวออกแม่ พี่แม่มาอันก้อนหินก้อนนี้พี่นันจังเย็น โอ้ก้อนอันบอแดด อุ้ยอ่ะลงมาสิ ลงมาก่อน ว้าบ ไปสิ
โอ้ยมันเปียก
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็แห้งหรอก อ่ะขึ้น
ฮะ
ขึ้น จากไกแมงมุม
อีกไหม
อุ้ย
โอเค
จงชง บราโว เก่งที่สุด
แล้วก็มันจะลงมาไง
ดูดีๆ เขียนอะไร
Parc floral de Paris.
อะไรนะ อ่านว่าอะไรนะ
Parc de Paris.
เออคืออ่านเป็น
Français ici, ma français.
โอ้อ่านเขียนฟองเซมัวเลยอ่านเป็น ถามมันก็
Parc, Parc floral de Paris.
ไปสิไปยืนตรงปารีสสิครับ วางอันนั้นก็ได้
เอาไม่เอา
ไม่เอา เออโนไม่เอา โอ้โห ป๊าป๊าไปสิ โอ้โห ปารีสตัวใหญ่เลยนะ ปารีสยักษ์ ปารีสยักษ์มาทำอะไรอยู่ปารีสยักษ์ครับ ตัวหนังสือยักษ์ ซื้ออันสวน
ขึ้นมาได้
ซื้อสวน จะติดซื้อสวนไว้ โอ้ ตัวอะไรเกาะอยู่นั่น ป๊าป๊าไปเอาโทตินิสให้อาณาจักรหน่อยอาณาจักรจะเล่น เออเหรอ อู้เออยักษ์เลย กุมเบ เอาตองช่อง
เอามาคุจิเล่ โอเคไปแล้วไปไปไป เราไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว
เอา ใครอยากมา อยากมาแล้วไม่อยากค่ะอ่า
อ้า
สโต้
ผมชอบจะยุกล็อกนะ
ดูเดี๋ยวดูสโต้ก่อน
โอ้วางเส้นนี่แหละ
สโต้วังแซนสวยๆวังแซน
เวงซิล วังซิล
ไม่ใช่ไวยาไซนะไวยาไซต้องออกไปไกลกว่านี้ ระวังเวโล
ดีมากนะเราไม่มา
ปราสาท
นี่นะสโต้สวยงาม ไงงามรถกะ จะเป็นผ่านหลายแน่แถวนี้ คนมาแลนออกกำลังกลมร่างกาย สวนที่เรามา บังต้นไม้เนาะทายบ่ได้ ทายซื้อสวนบ่ได้บังต้นไม้
ปารี
ไป บังพอดี ทายทั้งนี้ก็บ่เห็นโตหนึ่ง นี่ไง ขี้ม้าไปใส่อันนั้นน่ะพ่อมึง ไปใส่ต้นไม้จะได้สวยน่ะเพิ่นว่าปุ๋ยขี้ม้านั่นน่ะ คุณประกรณ์บ่กล้าเอา
เอามาหาเก็บ
<laughs> เออคุณประกรณ์บ่กล้าเอา
ใหญ่อ่ะ
ปุ๋ย
ไม่มีที่มาใหญ่
ปุ๋ยม้าม้านะไม่ใช่หมานะม้า มอม้ามอม้าม้า
ไม่ใช่ม้า ขี่
ชวานน่ะชวาน
ใหญ่เหรอ
ม้า อุ้ย
เชวัล
อุ้ยแปลว่าม้า
ขี่ โอเคไปแล้ว
จากเราห้องม้าเป็นหมา ออกเสียงบ่ถูก
ที่มันพังเขามาทาวูไหน
เอกอย่าออกไปเด้อไอ้
ทางมุมนั่นมุมนั่นเขาทาวูไม่สุดนั่น
รถ เขาเพิ่งทาโวเสร็จเนาะเพิ่งซ่อมแซมเนาะ
แต่ทางมุม แต่ทางมุมนี้ยังบ่ทาวูได้เลยบ่
เออ
ยอดมันหักไปเลย
โอ้
แต่แต่ทางนั้นเขาเขาซ่อมแล้วแล้วทางทางนั้นเห็นบ่
ขอบคุณค่ะ